สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ผู้บ่าวรถไถนะครับ โอ้โห ห่างกันไปตั้งหลายเดือนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมออกไปเบิ่งลูกน้องเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวมาอัปเดตหน้าบ้านสถานการณ์กันเล็กน้อยครับ โอ้ ผมเบิ่งอยู่ใน YouTube Studio นะครับ 158 มื้อนะครับ ที่ผมบ่ได้ลงคลิปไป คันหาร 30 นี่ เอ้ย ประมาณ 5 เดือนครึ่งครับ นะ เดี๋ยวมาเบิ่ง ผมก็คิดฮอดพี่น้อง FC นะครับเนาะ แต่ว่าหากบ่มีเวลา ห่างหายกันไปตั้ง 5 เดือนครึ่ง ตั้งแต่ช่วงเกี่ยวข้าวนาปีพู้นนะครับ แล้วก็มาลงอ้อยต่อนะครับ อ้อยแล้วก็มานาปังอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยได้มีเวลาถ่ายนะ เดี๋ยวมื้อนี้ออกไปหารถเกี่ยวครับ ไปแก่ข้าว รถกระบะตอนเดียวผมออกไปแล้ว อันนี้หกล้อผมเอามาใหม่เลยครับเด้อ ยังบ่ทันได้รีวิวให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งอยู่ ยังหลายอย่างอยู่ครับผม เดี๋ยวอัปเดตหน้างานให้เบิ่งเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยมีเวลา ความเคลื่อนไหวมันก็ เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้ผมก็มีเวลาละนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ อันนี้หกล้อครับ ล็อกกี้หกล้อใหญ่นะครับ ผมเอามาช่วงฤดูอ้อยเมื่อกี้นะครับ เอามาซอยงานอยู่บ้านนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเอาไปแก่ข้าวครับ เพราะว่ามันเป็นนาสองเจ้านะครับผม แล้วก็นาท่งใหญ่ นี่ครับ รถเก่าครับ ซื้อรถเก่ามาใช้นะครับ บักแดงน้อยก็ยังอยู่คือเก่านะครับ ตู้แอร์ผมก็ซื้อมาแล้ว ยังบ่ทันได้วางรถเกี่ยวอยู่ครับ โอ้ อาจารย์เดียวมาแล้ว เจ้ามาแต่ไส มาแต่พุ้นเด้
ไปรถบ่ทันได้ บ่ทันลงไปฮอด ฮอดก็เข้ามานี่
เขาเกี่ยวไปอยู่หั่นน่ะ
บ่ เลี้ยวไปบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ ก็เลย
เด้ กินข้าวไป
ยังห่อข้าวมาอยู่ หิว
เด้
ไปกินดอก
เดี๋ยวไปกินอยู่พุ้นเนี่ย เดี๋ยวพี่เอาหกล้อออกไป
เออ เออ
เออ เอาฝากปืนนะ ครับ แนวเป่าลม รถเกี่ยวบ่ได้เข้าบ้านครับ เดี๋ยวเป่ากันอยู่หน้างาน เป่าแผงความร้อน เป่าของ แม่น ออกไปเลย เดี๋ยวผมเอาหกล้อออกไป
เออ
เขาเกี่ยวของตาสงอยู่คนละฝั่งทางน่ะ ไฮ่เดียว แต่ว่าเอาใส่กระบะตอนเดียวเฮา อันของไพพุ่นเดี๋ยวแล้วแล้วเฮาค่อยไปต่อ เออ โอเค
น้ำมันหนูว่านอยู่ไส
น้ำมันหยัง
น้ำเบนซินน่ะ
โอ้ย อยู่หม่องผมตากผ้าไว้หน้ากระบะ ย่างไปเอา
ติดเปิดน้ำหามัน
เออ ติดไปรถ
เบิดดอก
ได้ยังเนี่ย
นี่ยังใส่
บักม่วง บักกล้วย ไป เดี๋ยว ผมปั๊มลมไว้ก่อนครับ บ่ทันได้ติ่งคิงอยู่แม่นบ่ โอ้ สวยล่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ครึ้มฝน ฝนรินนะครับ ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยว คิดว่า นี่ครับ เดี๋ยวหนุนล้อกันไว้ก่อน เพราะว่ารถคันนี้เบรกมือหายครับ โอ้ นี่ครับ สภาพรถเก่าเนาะครับเนาะ ก็พอได้ใช้งานแล้วครับ ผมซื้อต่อมือเพิ่นมาเป็นรถบ้านนะครับ ซื้อมาแต่อุดรครับ ไปโอนแล้ว เป็นเด็กชายหนองบัวแล้วครับ หนุนล้อไปก่อน เดี๋ยวปั๊มลมกันจักหน่อยครับผม มื้อนี้พานั่งหน้าหกล้อครับ นี่ นี่ครับ นิ่มๆ ครับ แต่ว่าผมใส่สปริงคันเร่งใหม่ มันก็เลยเดินเบาคักนะครับ เจ้าคุณปู่ครับ เสร็จภารกิจแล้วก็ล้างจอดครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดหม่องจอดรถใหม่เด้อครับเด้อ ผมยังบ่ทันได้อัปเดตให้พี่น้อง FC เบิ่งอยู่ครับ ไว้จอดรถหกล้อ แล้วเตรียมเลยเด้อ เอาไปนี่ละ บ่ต้องเอาไปนำ คันเดียวมีผู้ใช้
ยัง
น้ำมันซั่นดอก
เออ เอาไปเลย
อัดฝานไว้ดีนะ นี่ครับ บักแดงน้อยเฮา หลังคาแตกครับ เดี๋ยวผ่าเสลียดมัด อันนี้ตู้แอร์ 70 ครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวหาเวลายกใส่นะครับ โอ้ ฮ้อนครับ เมื่อกี้ว่าฝนสิตก
ตกแต่หม่องเกี่ยวข้าวว่านี่ ไปได้บ้านก็บ่มี
โอ้ย ฝนยังมีเลยติ
ว่าดินละลาย
โอ้ย บ่ห้ำฮอดยอดอ้อยเลยตัวนี้
ออกอย่างนี้ไปก็
แต่ว่าตกแล้วก็แดดอีกเลยล่ะ
โอ้ มาเอามานั่งนี่มันแดด
มื้อเช้าอันออกไปแล้วคิดนำอยู่ ย้านมันเกี่ยวบ่ได้ มันครึ้มมันรินเด้ ผมต่อท่อน้ำมื้อเช้า นี่หลังบ้านเลย ถามว่านุ่นหลอกไงนะ โอ้ ห่างหายไปโดนครับ บ่ได้ถ่ายคลิปโดน นี่ครับ เดี๋ยวปั๊มลมก่อน ลืมหยังบ่วะ เดี๋ยว โอ้ย ผมลืมหมวกไปเลย เดี๋ยวถ่ายเลี้ยวๆ ไปเลยนะครับเนาะ มีควันหน่อยหนึ่งครับ ผมว่าได้เฮ็ดรถอยู่นี่แหละครับ ยังบ่ทันได้ปัดกวาดอยู่ รถกระบะตอนเดียว ผมมาต่อคอกมันขึ้นน่ะนะ ไม่ได้แก้เขาครับ เอาไปเจิมเที่ยวแรกครับ ให้ลูกน้องเอาออกไปเมื่อเช้านี่ ไป เดี๋ยวถอยหลบออกไปนี่ครับ ครับ ปั๊มลมครับผม ถังลมมันรั่วนะครับ บ่ทันได้มีเวลาไปปะไว้อยู่ผมก็ได้ โอ้ ฮ้อนขนาดครับพี่น้อง อันนี้ปกติมีแต่ลูกน้องขับนะครับ มื้อเช้านี่เอากระบะไปใส่ก่อน ผมก็เลยได้ มันเป็นนาไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่นะครับ นาคนละเจ้า ผมก็เลยให้เด็กน้อยเอากระบะไปใส่ก่อน เพราะว่ามันเป็นรถคันน้อย ไปวังสองอุ้มเลยครับ เลยให้เขาเอากระบะไปใส่ เอา อันนี้ก็แต่เก่าครับเนี่ย เดี๋ยวลงไป ไอ้เดียว ฝากนะ เอาไปแล้วล่ะ ผู้ใดโทรมาบ่ ฮัลโหลครับ ครับ แม่น แม่นครับผม พัทยา อ๋อ ครับ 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 ครับ
ถังน้ำอยู่หั่นบ่
ฮัลโหล ครับ ครับ เอาไหม
โทรบ่ายถอย
ได้ยินอยู่ครับ
ถังน้ำอยู่ข้างทาง
เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากัน ฮัลโหลครับ เอาครับ ออกบ้านมาแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับผม ไปหน้างานกับหกล้ออีเฒ่าเฮาครับ อันนี้ซื้อมา 280,000 นะครับ 160 บ่ดำนะครับ รถปี 33 ยางพันครับ แก่อ้อยก็เอามาแก่ช่วงฤดูเมื่อกี้นี่เนาะ ใส่ได้ 15 ตันกว่าครับ สูงสุดนะครับ ปาน 10 ล้อเลย มันก็ช่วง 10 ล้อดีแล้วครับ แต่ว่ามันมีหกล้อซื่อนะครับ เดี๋ยวออกไปติดตามรับชมกันอยู่ที่หน้างานรถเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวไปนี่ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละครับ เพราะว่าเกี่ยวอยู่กลางหมู่บ้านนะครับผม เกี่ยวข้าวนาปัง เดี๋ยวไปรอติดตามรับชมครับ ฮอดหน้างานแล้วครับ ไป เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งรถเกี่ยวครับ อยู่ข้างใน อันนี้ก็แม่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอมันแก่จักหน่อยนะครับ เกี่ยวอยู่ทางพู้นนะครับ เราต้องย่างเข้าไป เอารถเข้าไปก็สิขวางทางหมู่ครับฉะนั้น เพราะว่ารถกระบะเฮาถ่าใส่เขาอยู่พุ้นครับ พิกัดบ้านตาดไฮนะครับ ข้างหน้าก็เป็นเขื่อนนะครับ เพิ่นบ่อึดน้ำก็เลยพากันเฮ็ดนาปังได้นะครับ ไป เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเฮียฤทธิ์เขาเกี่ยวข้าวครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้เฮาเกี่ยวงานหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้าวคนละเจ้าครับ เจ้าหนึ่งหกล้อผมเอามาใส่อยู่ทางหลังนะครับ อันนี้เจ้านี่ของเพิ่น มันมีงานเดียวครับ เลยเอารถกระบะผมมาใส่ นี่ครับ ข้าวแก่คนละเทื่อครับ คลองน้ำ โอ้ เกี่ยวลุยน้ำนะครับ ใกล้ละ พักกินข้าวบ่ตา มันบ่มีปลาดิเฮ้ยตา เป็นแต่ปลาหลายใช่ปะ เนาะ นี่ครับ ท่านเครื่องอุ้มไป
ครับ มันเคยจะได้รู้ มันก็สิตั้งหน้าขึ้นแล้ว สงสัยมันก็สิไปเทที่มัน
ห้วย โอ้ เครื่องแล้วตา เครื่องแล้ว เครื่องแล้ว เข้าบ้านเห็นหยัง โอ้ โอ้ย ตาใส่ได้ไป แม่นหยังเลียด
มันแค้นดูโพด
เฮ็ดหยังบัดนี้
ไม่ถ่ายมันแห้งกับเขา ถ่ายน้ำหมอกพร้อมทั้งขี้ตะไคร้มันเปียกอยู่นี่
เกี่ยวสูงๆ ออกก็ได้
สูงๆ มันบ่ตัด
ได้อยู่นี่ก็แล่นช้าๆ เนาะ มันแค้นแนวใดติดคอมันน่ะ โอ้ เฟียงมันสั่น เฟียงมันสั่นถึงมันนั่น คันเฮาเกี่ยวต่ำกันนี่ โอ้ย มันเป็นได้ว่าฝนฟ้าอากาศนี่
ซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> เบิดมื้อเด้เนาะครับ ส่งนี่
เมื่อคืนก็มาแบบนั้นแม่
บักบายเด้ ไปนำต่อรถเลย นึกว่าพักกินข้าว
ถามแล้ว มันว่ามันกินข้าวมาแล้ว
เด้ ไปช้าๆ เอา คันมันส่งตั้งเป็นช่อ เฮาก็หยุดสักคราวให้มันแล่นเข้าไปจักหน่อยก่อน คันมันกินเป็นซ้อเป็นซ้อเป็นซ้อเข้าไปนะ เฮายกปากหยุดถ่ามันจะเข้า แล้วเฮาแล่นสวนมันก็เข้าเป็นก้อนละ
อยู่ฝั่งทางพุ่นต้องเข้าลุ่มเด้
เออ
ก็เลยว่าหยุดให้มันแห้งจักหน่อย ยังอัดคลิปอยู่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ย ตาย
ไป
แต่งตัวรอๆ ก่อนหั่นนะ
รอแล้วซ้ำนี่
รอสิดินเหนียว
เออ ว่าได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งโดนแล้วเนี่ย มื้อนี้คิดดีจั่งใดวะ ไป
เอาโกโปรมา เอาโกโปรมา
โกโปร โกโปรบ่ทันได้ชาร์จแบตไว้จักหน่วยอยู่ ไปมาเบิ่ง
นี่ลูกปืนตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็แตกแล้ว
เริ่มไปแล้วมันบ่โตขั้นชักมันบ่
ตัวนี้ก็แตกแล้วนี่
เออ
วายุเสียงอย่างดังกิ้งกิ้งกิ้งแตกแล้วนี่
มันดังแล้วมันบ่
ดังแล้ว
โอ้เดี๋ยวไปวันแล้วมันพอเกี่ยวได้บ่หั่น
ได้เลี้ยงมาได้
โอ้มันมีมันอยู่นำกันอยู่นะมัน
บังคับอยู่แต่ว่า เวลาเขาอ่อนเอาปลาขึ้นนะบ่ดังดอก
เออ
เอาพอได้เอาปากลงอ่ะมันต่ำลงปุ๊บนี่มันดังกิ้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 ง
ไปลุยเล่นซาๆคันมันส่งตั้งเป็นช่อก็หยุดถามันจะเข้า
ว่ามันบางหันนี่มันเอาลงต่ำบ่ได้ขี้เงี้ยเข้าปากปั๊บ
งานมันมีแต่ตะไคร่น้ำ
นี่ว่าโอ้ยมันที่
มื้อนี้แผนกหยังเจ้าอาจารย์เดียว
เลาะ
มันคือเป็นตาหน้าให้ไงคือบ่ได้กลกันแท้ดอกเบิ่งทรงนี่
เออ
ได้คนได้หน้าห้วยนั่นแหละ
เออ
หน้าห้วยนั่นนี่เฮ็ดคู่ใหม่เนาะ
ไปลุย
ของเราให้เดียวเห็นบ่นี่
แม่น
อ๋อ
เพิ่งอุ้มแล้ว
เอามาเอาพ่อ
ลงแล้วอีกขึ้นได้บ่เนี่ยโอ้ทางขึ้นทางลงไหมสุดยอดแล้วว่ะพ่อตาไปแล้วครับเฮียรีบจัดการละ เดี๋ยวมันเกี่ยวต่ำบ่ได้ครับผม เป็นแต่ปลาควันร้ายเลยทำไมมันแห้งเนาะครับ แจ้งสันครับเกี่ยวต่ำก็บ่ได้ตะไคร่น้ำลายโพด โอ้ลมครับรถเลียนเอียงทางไปแรงแงแรงแงเลยเพื่อนอ่ะโอ้ยครับเว้นมุมเฉียงหน้าครับ อันนี้600นะครับหน้าปังหน้าปีกเชือก700ครับเขาร่มกับอีกราคาหนึ่งนะครับผมก็มีบัวลายนะครับพี่น้องเนี่ยมีทำเนี่ยมีสองสามเจ้าเอง <laughs> มันก็เป็นขาใครขามันอยู่นะครับเฮียเรียนเขารับจบครับมือเนี่ยน้องสานะครับเนี่ยเชิญเนี่ยมองว่างๆเนี่ยระวังเอา รถ 70 ก็เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ รถครึ่งๆ กลางๆ ครับ บ่น้อยเกินไป บ่ใหญ่เกินไป นี่ครับ หน้าน้ำก็ประมาณนี้แหละครับผม ลุยตมลุยโคลนได้สบายครับ คำว่าจมนี่ก็บ่ได้อยู่ใกล้นะครับ สำหรับนาแบบนี้ น้ำหนัก 2 ตัน 9 เองนะครับ เพราะว่าผมไปเหยียบตาชั่งเบิ่งละ ไป เดี๋ยวแล้วนี่ เดี๋ยวเอาไปเทครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ นั่นครับ รถกระบะตอนเดียวผมเอามาเซอร์เวย์ถ่าใส่เขาไว้แล้วครับ ไฮ่นี่ก็สิประมาณอุ้มกว่าๆ นี่แหละครับผม เพราะว่าเขาเกี่ยวได้สี่รอบได้ครึ่งอุ้มแล้ว แปะจบหมดแล้วครับ สิเต็มอุ้ม ก็สิประมาณอุ้มหน่อยๆ นะครับ ไป โอเค เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ตา เอาไปจวดหรือเอาไปตากตา
โอ้ย เอาไปจวดนี่ล่ะ
โอ้ย จวดเลยเนาะ เอ้ย <laughs> เอาเนี่ยมันง่ายแล้วเนาะ ไปตากเวลาไม่ทันรวด
พวกนั้นไปขายเขาได้หลายปานใด พวกซุมมีซาลี่
โอ้ ผมทันได้ถามเพิ่นมึงอยู่
ขายนี่เดี๋ยวเท่าไหร่
7 บาทกว่า
บายเนาะ ไปอยู่ว่าเนี่ย
เจ็ด ของตาพุ่นไปเมื่อวาน 7 บาท 40
7 บาท
ถามว่าได้ 7 บาท 60 มันซื้อแท้ๆ ซื้อบ่ถึงอะ 60 ครับ
แม่นครับ 7 บาท 40 เพิ่นว่าจั่งซี้แหม